ตรัยโศก เล่าเรื่อง ทิดเข้มจอมอาคม ตอนที่สาม นายขาม ประพันธ์โดย ตรัยโศกนรินทร์น่าน ป่าช้าจะเล็กหรือใหญ่ก็คือป่าช้า สถานที่อันเป็นบ้านหลังสุดท้ายของผู้คนที่ลาจากโลกนี้ไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็เหมือนกัน หลังครบกำหนดสามวันเจ็ดวันที่ญาติร่ำไห้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลซึ่งจะกี่วันก็สุดแท้แต่ฐานะความมั่นคงด้านการเงินของครอบครัวนั้นๆ สุดท้ายก็ต้องหามายังผืนดงรกร้างประกอบพิธีทางศาสนาทั้งฝังและเผา หลังจากนั้นก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของสัปเหร่อ รอจนเช้าของอีกวันหากเผาญาติค่อยกลับมาเก็บกระดูกใส่ผ้าขาวต่อไป อาจนำไปลอยอังคารไม่ก็เก็บบางส่วนใส่โกศกระดูกรูปร่างต่างๆเอาไว้บูชาหรือดูต่างหน้า ซึ่งแท้จริงแล้วไม่ได้ช่วยอะไรเลยคนตายไปแล้วถูกเผาจนเหลือเพียงเถ้ากระดูกจะไปช่วยเหลืออะไรใครได้ ขนาดตัวเองยังนอนนิ่งให้คนอื่นจัดการแม้กระทั่งเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่อย่างว่าวิถีคนพุทธสมัยใหม่ คนแก่ทำมาอย่างไรก็ทำตามลองมีใครสักคนที่ตื่นรู้และเข้าใจว่าคนตายคือผู้ที่ไม่มีความสำคัญใดๆบนโลกแห่งนี้อีกแล้ว ตายวันนั้นเผาวันนั้นไม่จำเป็นต้องตั้งสวดไม่จำเป็นต้องตั้งศพบำเพ็ญกุศล ได้กลายเป็นการในฝูงแกะถูกค่อนแคะหาว่ากระทำผิดประเพณีทั้งที่ไอ้ที่ทำอยู่กันนั่นละหาได้อยู่ในหลักศาสนาที่แท้จริงไม่ ทิดเข้มสาวเท้าด้วยอาการสม่ำเสมอไม่เร่งแต่ก็ไม่ถึงกับเนิบช้าผ่านหลุมผีทั้งใหม่และเก่าที่เรียงตัวกันใต้ร่มสแกบ้างร่มตะเคียน ร่มโพร่มไทร มองไปทางใดก็มืดทึบอึมครึมสมกับเป็นป่าฝังผีโดยแท้ หากแต่เขาไม่นึกหวาดกลัวใดๆเมื่อครั้งแรกที่แสดงตนว่าสนใจในวิชาอาคมร่วมกับพระเณรสำนักเดียวกันนับสิบรูป ครูบาอาจารย์ก็คัดสรรด้วยการให้นั่งสงบจิตภาวนากลางป่าช้า ใครทนขั้นแรกได้จึงจะเรียกว่าเป็นศิษย์โดยชอบธรรมซึ่งทิดเข้มเองก็เป็นหนึ่งในห้าบุรุษที่สามารถสะกดจิตตัวเองให้ทนความสะพรึงได้ ส่วนที่เหลืออีกครึ่งกระโดดผึงสับตีนแตกจีวรปลิวตั้งแต่ดวงจันทร์ยังไม่พ้นยอดไม้ด้วยซ้ำลึกเข้าไปในป่าช้าที่ทิดเข้มตามหาเป้าหมายโดยใช้กระแสจิตของอีกฝ่ายที่ล่องลอยเบาบางเป็นสื่อนำทาง กระทั่งมาถึงโคนตะเคียนแฝดซึ่งจำได้ว่าอยู่กึ่งกลางป่าช้าพอดี บางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่บนขาคบสะกดให้เขาหยุดนิ่งเงาดำขนาดเท่าตัวคนคู่หนึ่งกระโจนโผนสลับที่กันไปมา ดวงตาของมันแดงเรื่อดั่งลูกแก้วที่ประดับในหุ่นปั้น กลิ่นสาบสางปานขนสัตว์เปียกน้ำระคนกลิ่นเน่า บอกชัดโดยไม่ต้องให้เดาว่าไอ้สองตัวนี้นี่ล่ะบริวารของจอมอาคมผู้ครองไหลดำร้อยพรายคนนั้น เจ้านายของมันคงส่งมาอย่างเชิง จากที่ใช้จิตพินิจดูแล้วก็รู้ว่ามันร้ายกาจจัดอยู่ในจำพวกเดียวกับผีกะ หากแต่ร้ายกาจกว่าชนิดที่ว่าผีกะยักษ์ยังเทียบไม่ติด ทิดเข้มนึกชมในใจ คนที่สามารถควบคุมอมนุษย์ที่ร้ายกาจขนาดนี้ได้ ฝีมือย่อมไม่ธรรมดา น่าเสียดายนักที่อยู่คนละฝั่งกัน มิเช่นนั้นอาคมของอีกฝ่ายคงใช้เพื่อช่วยคนได้ไม่น้อยทีเดียว นับว่าใจกล้าไม่น้อยนี่หว่า เป็นคนอื่นคงเพ่นปาราบไปแล้ว เสียงนำมาก่อนที่เจ้าตัวจะปรากฏกาย วินาทีนั้นชายที่ทิดเข้มตามหาก็ปรากฏตัว แสดงอภินิหารโดยการที่อยู่ไม่อยู่ ก็โผล่มายืนทื่อมาลือเบื้องหน้าทิดเข้มห่างออกไปไม่กี่วา จุดนั้นไม่มีหมู่ไม้บดบังเป็นเพียงที่โล่งกว้างขนาดย่อม มันใช้อาคมพรางกายเอาไว้และตั้งใจโผล่มาเยี่ยงดินจาหรือผีสาง จุดประสงค์คงไม่ต้องถามให้มากความ นี่เป็นขั้นพื้นฐานของการข่มขวัญระหว่างผู้ใช้อาคมด้วยกัน มีธุระอะไรกับฉันหรือ มึงมันเกะกะ ครูบาอาจารย์มึงไม่เคยสั่งสอนหรือว่าไม่ควรหากินทับที่ทับทางกัน มึงโกยเอาชาวบ้านไปศรัทธามึงเสียหมดแบบนี้ หมอผีคนอื่นจะหากินยังไง ทิดเข้มนิ่งไป พยายามตรึกตรองว่าในเขตหมู่บ้านหรือตำบลนี้ ตัวเองไปหากินทับที่ใครเข้าหนอ ทว่านึกอย่างไรก็ไม่มีคำตอบในหัว ฆราวาสที่สามารถเล่นอาคมอันเข้มข้นเข้มขลังได้ นอกจากตัวเองที่เป็นทิดศึกใหม่แล้วก็ไม่มี อีกฝ่ายดูจะเดาได้กระมังจึงเผยข้อมูลอีกเล็กน้อย หลวงตาคม มึงรู้จักไหม เท่านั้นเองทิดศึกใหม่จึงถอนใจกรอกตามองบนด้วยอาการเบื่อหน่าย ใครที่ไหนบ้างจะไม่รู้จักภิกษุชรามากด้วยเวทวิทยารูปนี้ ท่านเป็นพระลูกวัดในสังกัดอารามทางใต้ ข้ามไปอีกฝั่งแม่น้ำนามว่าวัดคุ้ง จะได้พบหน้ากันก็นานทีปีหน เมื่อยามมีงานบุญงานศพใหญ่ๆ ที่พระแถบนั้นจำนวนไม่พอ พระจากอารามทางเหนือจึงจะได้รับนิมนต์ไปช่วย แต่ไหนแต่ไรมาก็ต่างคนต่างอยู่ แล้วเหตุใดชายตรงหน้าจึงกล่าวหาว่าตนหากินเบียดเบียนพระคุณเจ้ารูปนั้นเล่า ทิดเข้มยังสงสัย เพราะมึงทำตัวเป็นคนดี มีศีลธรรมไม่คิดฆ่าหมอฆ่ามือ คนจึงแห่แหนมาขอให้มึงช่วย หลวงตาคมท่านจึงขาดรายได้ กูที่เป็นศิษย์เห็นแล้วอดไม่ไหว ต้องสั่งสอนให้รู้สำนึก เดี๋ยวก่อน ฟังก่อนเถิดพ่อ ฉันว่าคงมีเรื่องเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วกระมัง ฉันไปหากินทับที่ทับทางหลวงตาท่านเมื่อใดกัน ทิดเข้มพยายามแก้ต่างจากใจจริง ทว่าอีกฝ่ายกลับไร้วี่แววจะฟัง ปรีเข้าหาพร้อมมีดหมอในมือ โดยมีเสียงกรีดหวีดแหลมของสองพิกะ ซึ่งคงรูปรักข้างใหญ่เท่าตัวคนบนคาคบตะเคียนเป็นแรงใจ ทิดเข้มเสือกเท้าขวาไปด้านหลังทันทีที่อีกฝ่ายวาดคมมีดเฉียดปลายจมูกเพราะเอี้ยวตัวหลบได้ทันเขาก็ยกเข่าขวากระทุ้งเข้าเต็มท้องน้อยตามด้วยกำปั้นรุ่นๆเสือกแทรกเข้าปลายคางแม่นยำปานผีจับยัด ผลคืออีกฝ่ายถอยหลังกรูดสะบัดศีรษะไล่ความมึนงงไปชั่วขณะ ทั้งที่จังหวะนั้นตนเองเป็นฝ่ายได้เปรียบทว่าทิดเข้มกลับไม่ลงมือต่อ ฉันขอร้องเถิดฟังกันก่อนชื่อเสียงเรียงนามก็ยังไม่ทันได้ร้องบอกเหตุผลที่แท้จริงเป็นมาอย่างไรก็ไม่ยอมฟังแบบนี้มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เอานะ ฮึกูชื่อขามเป็นคนบ้านคงใต้เป็นศิษย์หลวงตาคม พระคุณเจ้าที่มึงแย่งอาชีพทำมาหากินเท่านี้คงพอให้กูจัดการมึงได้แล้วใช่ไหม ว่าแล้วชายนามว่าขามก็ปรี่เข้าหาอีกครั้งคราวนี้มือขวาที่กำมีดไม่ได้ใช้งานหากแต่เป็นมนต์ที่เป่าจากมือซ้ายซึ่งสามารถเสกผงสีขาวคลุ้งกระจายได้ โดยที่ไม่ต้องล้วงออกมาจากถุงผ้าทั้งเสื้อและกางเกงทิดเข้มเองก็ใช่จะขี้เรในเรื่องวิชาอาคมมึงเสกมากูเสกกลับเป่าพรวดสวนออกไปยังผลให้ผงสีขาวที่กระจายตัวแผ่คลุมพื้นที่จนมองอะไรไม่เห็นแหวกลู่เป็นทาง เพราะว่าก่อนจะทันได้ทำสิ่งใดลงไปนายขามก็เหนี่ยวไกลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ซึ่งไม่ทราบว่าถือไว้ตั้งแต่เมื่อใด กลุ่มกระสุนเก้าเม็ดตะกั่วแหวกอากาศกระชากเอาผงสีขาวม้วนตลบปานเกลียวคลื่นและปะทะเข้าเต็มแผงอกดีดทิดเข้มเสียหงายท้องกระเด็นไปร่วมเมตร พอจะลุกขึ้นสองผีกะในร่างข้างก็กระโจนลงมาทั้งกระทืบทั้งเหยียบทั้งกัดช่วยผู้เป็นนายเต็มที่แม้คมเขี้ยวของมันจะไม่สามารถชำแรกแหกเนื้อหนังได้ทว่ามันก็ชวนให้รำคาญใจอย่างสุดจะกล่าวทิดเข้มสูดหายใจเข้าจนสุดปลายลมและแผ่ออกมาในลักษณะแรงอัดอากาศอันร้อนเผา ขนหยาบกร้านกระด้างของพวกมันพลันลุกไหม้ในทันทีผีกะก็ผีกะเถิดเจอเข้ากับเปลวไฟอันเกิดจากอาคมแล้วเรื่องทนได้นั้นไม่มีทาง ทิดเข้มว่าคาถาปลุกผีซึ่งเน้นเฉพาะอักขระบางตัวหรือที่เรียกว่าหัวใจคาถาจบคาบและตบฝ่ามือลงดินดังสนั่นพร้อมกับอาการสั่นไหวปานด้านใต้มีบางอย่างกำลังเคลื่อนตัว นายขามถึงกับตาเหลือกลานกรอกมองตามรอยแยกที่ปรากฏขึ้น แล้วชั่วขณะนั้นจิตสำนึกก็สั่งการว่าให้หาที่ยืนใหม่เป็นต้นไม้ต้นใดก็ได้ห้ามไม่ให้เท้าติดพื้นทว่ามันช้าไปไวเท่าความคิดก่อนจะทันได้กระโดดหรือกระโจนมือผีจากหลุมรอบตัวทะลึ่งพรวดโผล่จากดินแล้วจับกุมข้อเท้าทั้งสองข้างเอาไว้ ไม่ใช่เพียงเท่านั้นยังมีซากผีตัวอื่นๆที่คลานจากหลุมเข้ามาหาตัวไหนอยู่ใกล้ก็เริ่มปีนป่ายขึ้นมากอดรัดรั้งเอาไว้ นายขามพยายามหลับตาข่มจิตให้นิ่งแผ่รังสีออกมาเผาไหม้ร่างผีจนกลายเป็นเถ้า ถึงอย่างนั้นก็ไม่สามารถหยุดยั้งผีตายโหงตายห่าทั้งหลายที่ยังกรูกันเข้ามาเรื่อยๆ ก็ผีทั้งป่าช้ามันไม่ใช่น้อยๆฝังมาแล้วไม่รู้กี่รุ่นฝังทับกันไม่รู้กี่หลุม กับอาคมทั่วๆไปคงจัดการให้สำเร็จเสร็จสิ้นไม่ได้มันต้องหนักหน่วงรุนแรงกว่านี้ โอมปลุกมหาปลุกกูจะปลุกเสือสางพญาไพรกูจะปลุกวัวควายทั้งหลายแหล่กูจะปลุกผีพรายแม่ลูกอ่อนกูจะปลุกนางนอนและสางป่ากูจะปลุกให้มาเป็นข้าทาสเอหิจิตตังมามะมามาสารพัดศัตรูวินาศสันตุ ทันทีที่จบคาบควายใหญ่ตัวดำมะเมื่อมพลันปรากฏขึ้นข้างตัวสะบัดเขาใส่ผีสางนางพรายทั้งหลายที่พยายามจับกุมนายขามเสียกระเด็นเซนซ่าน อีกตัวโผล่ออกมาจากความมืดคนละฝั่งควบทะยานฝ่าฝูงผีทั้งหลายที่ทิดเข้มปลุกขึ้นมายืนเป็นโล่กำบังเสียแตกกระเจิงและแน่นอนว่ามันย่อมตรงเข้ามาหาทิดเข้มตามคำสั่งในจิตของผู้เป็นเจ้าของ พร้อมกับพ่นลมออกจมูกซึ่งเป็นควันปนไฟพะเนียง เนื้อตัวดำสนิทนั้นมีเปลวไฟสีส้มแดงลวดลายเป็นอักขระเลขยันต์ มองเพียงปราดเดียวทิดเข้มก็รู้ว่านี่ไม่ใช่ควายธนูธรรมดาธรรมดาไม่ใช่ควายธนูชั้นต่ำหากแต่ร่างต้นของมันแกะขึ้นมาจากกระดูกผีตายโหงรายอาคมเรียกสางประจุเข้าไปเป็นแขนขาเป็นเนื้อตัวตับไตไส้ม้ามเป็นหัวใจเป็นตาเป็นเขาทุกอนูของรูปร่างมหึมานั้นล้วนแต่ประกอบด้วยวิญญาณตายโหงทั้งสิ้น เรียกว่าทั้งดุดันเข้มขลังและมากด้วยอัปมงคลเต็มขั้น หากไม่ใช่ผู้ที่มีจิตแข็งจริงๆยากนักจะเลี้ยงได้ เพราะมันจะกินตัวเองหรือก็คือกินตัวผู้เลี้ยงผู้ใช้โทษฐานอ่อนแอแล้วริอาจเล่นของแรงนั่นเอง การเรียกเอาสัตว์อาคมออกมาใช้แบบนี้ทิดเข้มรู้ดีในทันทีว่าอีกฝ่ายหมายจะเอาชีวิตหาได้สั่งสอนให้หลาบจำอย่างที่ปากว่าตัวเขาเองก็ติดที่สาบทสาบานกับครูบาอาจารย์เอาไว้จะไม่ใช้อาคมที่ร่ำเรียนมาสังหารมนุษย์ด้วยกัน แต่จะให้ทำอย่างไรเล่าหากไม่เอาจริงตัวเองนั่นละที่จะต้องตาย ควายธนูควบเข้ามาจวนเจียนจะถึงตัวกันอีกไม่กี่สิบเมตรทิดเข้มเองก็คร่ำเคร่งพยายามหาทางแก้ มันมีอยู่สองวิธีคือหนีและฆ่า หากใช้วิธีแรกวันนี้จบลงโดยง่ายแต่วันต่อไปเล่าตนไม่ต้องคอยรำคาญใจกับนายขามผู้นี้อีกหรอกหรือ แต่หากฆ่าไปจะกลายเป็นผิดคำสาบานที่ให้ไว้อีกมันช่างยากเหลือเกินยากจนน่าใจหาย ทั้งที่อยากจะเป็นเพียงฆราวาสทั่วไปใช้สิ่งที่ร่ำเรียนมาช่วยเหลือคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากเพื่อเอากุศลสั่งสมไว้ใช้ในภายภาคหน้า แล้วเหตุใดชะตาจึงไม่ปล่อยให้เป็นไปง่ายๆกันหนอ แล้วโดยที่ไม่รู้ตัวจิตอกุศลพลันอุบัติขึ้นแบบทันทีทันใดทิดเข้มร่ายคาถาหัวใจราชสีห์ตามด้วยหัวใจอาวุธพระพุทธเจ้าจนมีดหมอในฝักเปล่งแสงแดงวาบครวญในใจว่าต้องฆ่าทิ้งทั้งนายและของเรียกใช้เท่านั้นจึงจะจบ แต่แล้วอยู่ไม่อยู่ทั้งควายและคนพลันชะงักนิ่ง เมื่อสัมผัสได้ถึงพลังจิตอันแก่กล้าตัวทิดเข้มเองก็ไม่ต่างกันลดโทสะจริตลงจนจิตนิ่งและหันกลับหลังคุกเข่ากราบอาคันตุกะผู้หยุดศึกไร้สาระนี้หลวงตาบุญนั่นเอง เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับท่าน อย่าเข้ามายุ่งวุ่นวายจะดีกว่า นายขามคำรามลั่นทว่าน้ำเสียงและสีหน้าแบ่งรับแบ่งสู้ แล้วก็ให้สะดุ้งใจเมื่อเห็นแววตาของหลวงตาเจ้าอาราม ท่านไม่ปริปากไม่แสดงสีหน้าหรืออาการใดๆ เพียงแต่ยืนนิ่งๆทว่าแค่นั้นก็บดขยี้บีบคั้นหัวใจให้เต้นไม่เป็นจังหวะ นายขามไม่มีทางเลือก รู้ดีว่าตนอยู่คนละขั้นกับภิกษุรูปนี้ จำต้องหนีหายไปราวกับอากาศธาตุ แน่นอนว่าทั้งผีกะและควายธนูเองก็เผ่นตามผู้เป็นเจ้าของไปเช่นกัน เกือบฆ่าไปแล้วนะ ไม่เข้าท่าเลย ขออภัยขอรับพระอาจารย์ กระผมยังอ่อนหัดนัก ปล่อยให้โทสะครอบงำจนลืมที่ท่านสอนไปเสียสนิท สองศิษย์อาจารย์ไม่พูดอะไรกันอีก ต่างฝ่ายต่างนิ่งเงียบ ทว่ามันเป็นความเงียบที่แสนกดดัน ผีสางทั้งหลายในป่าช้าต่างก็ไม่กล้าโผล่หน้าออกมาดู ด้วยเกรงจะถูกจับส่งปรโลกหากไปขัดจังหวะการสอนสั่งของทั้งคู่เข้านั่นเอง